ศรีสุขศรีสุขศรีสุขวิทยา ศรีสุขศรีสุขศรีสุขวิทยา
ไว้คอยเวลาจัดกิจกรรมหลายๆอย่าง ต่อไป เอาเชิญเลยครับท่านสมาชิกเชิญเลยครับทุกท่าน ก็เลยเป็นวัตถุประสงค์ที่ทางเป็นนโยบายที่อยากจะทำ ต่อไปผมบอกว่าการปลูกป่าปลูกให้เป็นแถวเป็นแนวครับไม่ใช่ปลูกสเปะสปะเนาะเราจะปลูกเป็นกิจจลักษณะให้มันถูกต้อง คือที่ผ่านมาก็การขุดลอกมันไม่ได้เต็มรูปแบบ ตอนนี้เราก็เต็มรูปแบบแล้วครับ มีการขุดลอกที่ออกมาสวยงาม แล้วจะมีเหมืองมีฝายนะไอ้คอนกรีตครับ เมื่อกี้ผมก็วิ่งดูพาท่านรองเขาวิ่งดูมาเขาก็บ่นแต่ว่าไอ้ตรงที่ไปง่าย ๆ ก็ไม่อยากจะไป ตรงที่ยากๆก็อยากจะไป คือกว่าจะไปถึงสวรรค์ก็ต้องไปที่ยากๆนั่นแหละครับผมบอก ค่อยๆมาครับ ที่พูดก็คือ คอยท่านอาจารย์นะครับ คืออยากเห็นบรรยากาศที่ว่ามีความสุขเป็นกันเอง วันนี้ถือว่าเป็นวันพระได้ทำบุญมีจิตใจเป็นกุศลด้วยกัน ถือว่าบางตอนเช้าปลูกป่าตามแนวพระราชดำริ ของในหลวงนะครับ ประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีครับครับขอบคุณครับ
ค่ะในนามของคณะผู้จัดโครงการนะคะ ต้องขอขอบคุณท่านนายกอนุวัฒน์สมัญญาเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานในวันนี้ค่ะค่ะลำดับต่อไปเดี๋ยวเราถ่ายภาพร่วมกันนะคะ ขอเป็นหนึ่งชุด ก่อนนะคะ ค่ะใครใครพอจะนั่งได้นั่งข้างหน้าก็ได้นะคะ อ๋อชุดชุดจิตอาสาไม่ต้องนั่งนะคะ ชุดจิตอาสาต้องยืน กดไลค์ภาพหนึ่งค่ะ กดไลค์หน่อยค่ะ ทางนี้เข้าเข้ามาด้านหน้าหน่อยเลยค่ะ เออ ค่ะอีกเซตหนึ่งนะคะเป็น ชาวบ้านนะคะ จากบ้านดอนตะแบงดอนชมพูนะคะ วันนี้มาร่วมปลูกต้นไม้กับเรานะคะ เรียนเชิญทุก ๆ ท่านนะคะ พี่น้องชาวตำบลดอนชมพูของเรานะคะ ที่มาร่วมโครงการนะคะด้านขวาเลยค่ะ ต้นยางนา ทางนี้ค่ะ ยางนาทางด้านนี้เลยค่ะ ยางนาทางด้านนี้นะคะต้นพยุงทางด้านขวามือ
เดี๋ยวพยุงมาฝั่งนี้เด้อพยุงมาฝั่งนี้ พยุงฝั่งนู้นเลย ลอง พยุงเอาฝั่งนู้น
เอ่อท่านรองเรืองคะ
ครับครับ ครับผมออกแล้วครับออกแล้ว
เออพวกเรามานี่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 เห็นเห็นเห็นไหม จองเลยนี่
สองสาม ลูกนะครับหนึ่งสองสาม
เอาเลยครับ ไหนเห็นหลุมไหมเดี๋ยว ไหนหลุมไหนเขาปักยังไง ฮะ นั่นเด็กเขาปักยังไงวะเอา งั้นพวกเราไปช่วยกันยกไปไปช่วยยกต้นไม้มาไป เดี๋ยวมาวางเรียงไว้ ไปเดียว
จะมาถ่ายรูป
นั่นเด็กโอ้แม็กสวัสดีครับ ไอ โอ้โหครีเอเลยเนี่ยนี่เป็นยูทูบเบอร์
เป็นคนเขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นอะไรนะ หนูเป็นพรีเซนเตอร์
เอ่อ ไม่ใช่
<laughs> หนูเป็นพรีเซนเตอร์
นักข่าวภาคสนาม
นักข่าวภาคสนามนี่ นี่ไปพาพอนี่ไปช่วยพอปลูกเลย
โอ้ย พวกหนูยังไม่
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอต้นไม้มาวางแล้วเชิญขุด นี่แหละ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
จะไม่มาปลูกกับหนูหรอก
เอานี่เลย มีหน้าที่ถ่ายเนี่ย
อ่ะถ่ายให้หน่อยค่ะ
<laughs> นี่เดี๋ยวรอต้นไม้แป๊บหนึ่ง
เอาต้นนี้เอาต้นนี้
เอามานี่
หันหน้ามาเลย หันหน้ามาให้พอ
หาพวกเราต้นไม้ว่างตอนนี้ หาต้นไม้ว่างตอนนี้หาหลุมหาหลุมขุด ไม่รู้เขาปักหลุมไหมไหมหาหลุมดูดูแนวได้เด้อ ครับตอนนี้ท่านผู้ในการโนรีบองเงินนะครับมาร่วมพิธีการ นะครับปลูกต้นไม้นะครับในบริเวณของ บึง บึงสแกนะครับบึงสแกที่ องค์การบริหารส่วนตำบลดอนชมพูนะครับได้จัดกิจกรรมสำหรับ กิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับปลูกป่าเทิดพระเกียรตินะครับ นี่ท่านผู้อำนวยการโนรีบองเงินนะครับกับนักเรียนโรงเรียนศรีสุขวิทยา ครับได้ร่วมกิจกรรมนะครับ ซึ่งทาง องค์การบริหารส่วนตำบลดอนชมพูนะครับได้จัดขึ้น อันนี้ทุกภาคส่วนนะครับ ในส่วนของนักเรียน ในส่วนของภาคประชาชนนะครับ แล้วก็หน่วยงาน นะครับหน่วยงานต่างๆที่ อยู่ใน นะครับพื้นที่ตำบลดอนชมพูนะครับ อ่านักเรียนก็ ร่วมกิจกรรมอย่างสนุกสนานนะครับ นะครับ มีนักเรียนประถมด้วยนะครับ หลายๆโรงเรียนมาร่วมกิจกรรมนะครับ
ศสีสุขศรีสุขศรีสุขวิทยา